ครับสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ในวิชาสุขศึกษานะครับ ยังอยู่ในบทที่สามนะครับ อาหารและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ถ้าในหนังสือนะครับนักเรียนก็ดูในเนื้อหาในหน้าต่อไปนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วเอามาดูนะครับในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้าง เรามาดูอย่างแรกก่อนนะครับ ก็คืออาหารประเภทเนื้อ นะครับ ก็คือเนื้อหมูและก็เนื้อวัว เนื้อหมูและเนื้อวัวนี้นะครับ มันมีลักษณะอย่างไรในการ เลือกซื้อนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือประเภทเนื้อเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัว เนื้อนี่ต้องเป็นไงครับ ต้องมีสีแดงสด ไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวหรือเป็นเมือกนะครับ เมื่อกดลงไปแล้วเนี่ยต้องกลับมาอยู่ในรูปเดิม แล้วก็ไม่บุ๋มตามรอยนิ้วมือที่กด นะครับครั้งที่แล้วครูก็ได้พูดไปไปแล้วด้วยนะครับ อาหารประเภทผักมีวิธีเลือกอย่างไรครับ อาหารประเภทผัก หลักง่ายๆนะครับ ก็คือหนึ่ง ควรเลือกผักและก็ผลไม้ที่สดและก็สะอาดปลอดสารพิษ สองนะครับ ผลไม้เนี่ยต้องเป็นผลไม้ที่สดแล้วก็ไม่เหี่ยว ควรเลือกซื้อตามฤดูกาล นะครับ จากสัปดาห์ที่แล้ว อาหารแห้ง ทีนี้นะครับมาเข้าสู่อาหารแห้งนักเรียนมีวิธีเลือกอย่างไร อาหารแห้งก็มีหลายชนิดด้วยกันที่พวกเราเลือกซื้อและก็เลือกกินนะครับ <coughs> หนึ่ง เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ผลิตใหม่ๆนะครับ แล้วก็ไม่ชื้น สองนะครับ ไม่มีจุดด่างไม่มีสี สามนะครับ จะต้องไม่มีเชื้อราอ่าเช่นอะไรบ้างครับนี่เห็นไหมครับอาหารดูพวกแห้งๆอ่าเช่นพวกกล้วยฉาบพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเนี่ยที่เป็นของเชื่อมเนี่ยนักเรียนต้องเลือกดูนะครับ จะต้องผลิตมาใหม่ๆ แล้วก็ไม่ชื้น ถ้ามีจุดดำๆจุดด่างนะครับ ก็ไม่เอา แล้วก็ที่สำคัญจะต้องไม่มีเชื้อรา นี่หลักสำคัญที่สุด วิธีในการเลือกอาหารกระป๋องเลือกอย่างไรครับ อาหารกระป๋องเห็นไหมครับ เยอะแยะเลย ที่เรากินกันมากแล้วก็สะดวกที่สุดก็คือปลากระป๋องเห็นไหมครับอ่ามีเยอะแยะให้เลือกหลายยี่ห้อ ก็บอกว่านะครับอาหารกระป๋องเนี้ยหนึ่งกระป๋องนี้ไม่บุบและก็ไม่โป่งนูนและก็ไม่เป็นสนิมอ่านะครับสามเออสองนะครับอ่านฉลากก่อนซื้อทุกครั้งก็เช่นวันหมดอายุแล้วก็ต้องมีอย.กำกับ ผงชูรสอ่านะครับผงชูรสนี่มีความจำเป็นอย่างไรเพราะว่าผงชูรสนี้นะครับมันจะใส่เข้าไปในอาหารจะทำให้อาหารเนี่ยเพิ่มรสชาติขึ้นเพิ่มความอร่อยนะครับผงชูรส บางร้านนะครับทุกร้านเลยถ้านักเรียนไปซื้อนะไปกินข้างนอกเนี่ยจะมีส่วนผสมของผงชูรสทั้งหมดเลยนะครับมีวิธีในการเลือกอย่างไร เขาบอกว่าวิธีในการเลือกผงชูรสนะครับก็คือหนึ่งจะต้องเลือกผงชูรสแท้ ซึ่งมีลักษณะเป็นผลึกแล้วก็เป็นแท่งยาวๆโคลนตรงกลางเนี่ยใสนะครับแล้วก็ไม่มีสีไม่มีความวาว ไม่เชื่อความเป็นวาวเพราะนั้นไม่ใช่นะครับมันแสดงว่าไม่ใช่ของแท้ สองบรรจุในซองที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ฉีกขาด สามนะครับได้รับเครื่องหมายทะเบียนอาหารและยาหรือเรียกว่าอย เพราะนั้นนะครับถ้าบ้านใครที่ใช้ผงชูรสก็เลือกลักษณะแบบนี้ น้ำปลานะครับก็มีความจำเป็นด้วยเวลานักเรียนเนี่ยจะกินอาหารนะครับมีวิธีเลือกอย่างไรครับอาหารแห้งน้ำปลา ก็บอกว่าจะต้องมีเครื่องหมายทะเบียนอาหารและก็ยา สองนะครับบรรจุใน บรรจุภัณฑ์ที่มีฉลากระบุวันหมดอายุ สามนะครับสีของน้ำปลานี้จะต้องไม่เข้มเกินไป แล้วก็ไม่มีตะกอนไม่มีสารกันบูด นี่วิธีเลือกน้ำปลา เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นในการเลือกอาหารดำไม่ประเภทเนื้อนะครับหรืออาหารประเภทแห้งเพราะฉะนั้นมันจะมีหลักในการเลือกทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพถ้านักเรียนไปเลือกอาหารที่มัน ที่มีเชื้อราแล้วก็กินเข้าไปอันนี้แน่นอนนะครับจะมีผลต่อสุขภาพ อาจจะทำให้เกิดเป็นโรคการสารก่อมะเร็งอะไรต่างๆพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับสรุปลงไปในสมุดที่ครูได้สั่งพวกเราไปในสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็จดนะครับจดเนื้อหาสรุปมา ในหนังสือนะก็อยู่ในหน้าตัดไปจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับนักเรียนก็เปิดดูเนื้อหาย้อนหลังได้นะครับในหนังสือเพราะฉะนั้นครูก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับสัปดาห์นี้สวัสดีนะครับ